ลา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  Eddy Fox ลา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  Eddy Fox
Eddy Fox ชุดกขอคอ ภาพยนตร์ชุดนี้ในช่วงแรกจะให้หนูๆได้เรียนรู้เส้นพื้นฐานทั้ง 13 เส้นนะจ๊ะ และช่วงที่ 2 เป็นการเรียนรู้พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว เอาละมาเริ่มช่วงแรกกันเลยนะจ๊ะ เส้นตรงลง เส้นตรงขึ้น เส้นเฉียงลงซ้าย กอเอ๋ยกอไก่ ไก่แจ้ ไก่โอ ขันทุกเช้าตรู่รื่นหูจริงเอ่ย คราวนี้เรามาลองฝึกเขียนกอไก่ตามรอยประกันดูบ้างนะจ๊ะ พูดถึงไข่ไก่แล้วก็นึกถึงพยัญชนะตัวต่อไป นั่นก็คือ ขอไข่ น้องๆออกเสียงพร้อมๆกันนะจ๊ะ ขอไข่ในเล้าพวกเราคอยเฝ้ารีบตื่นแต่เช้า Eddy Fox ชุด 1 2 3
วงกลมวงกลมวงใหญ่เลขศูนย์เหมือนวงกลม
สวัสดีอีกครั้งจ้าน้องๆ ตัวเลขตัวแรกที่เราจะมารู้จักกันก็คือ เลข 0น้องๆออกเสียงตามนะจ๊ะ 0
ยืนตัวตรงเคารพธงชาติเราไม่ยืนตัวตรงมองไปยังเสาธงฉันชอบเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเหมือนเสาธง
Eddy ก็จะขอแนะนำเลขอาราบิกตัวต่อไปนั่นก็คือเลข 1น้องๆออกเสียงตามนะจ๊ะ 1 Eddy Fox ชุด A B C มาเริ่มช่วงแรกกันเลยนะครับคุณหนูหนู เส้นตรงลง เส้นตรงขึ้น เส้นเฉียงลงซ้าย ตัวอักษรตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือ A ไหนลองพูดตาม Eddy นะครับ A โอ้ยดูนั่นสิ มดเดินแถวเป็นขบวนจะไปไหนกันนะเอ่ยสงสัยคงจะไปหาขนมหวานๆอร่อยๆกันแน่เลยน้องๆรู้ไหมครับมดในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร มดในภาษาอังกฤษเรียกว่า ant จ้า A ant มดพูดตาม Eddy นะจ๊ะ A ant มด